สวัสดีพี่ๆทุกท่านที่เข้ามารับชมกันนะครับวันนี้ช่องบอยพระบ้านพระเหมาราคาหลักร้อยมาใน อี พี ที่ห้าร้อยสิบเก้าแล้วนะพี่นะ อี พี ที่ห้าร้อยสิบเก้านะครับราคาหกร้อยบาททุกองค์ทุกชิ้นเลย นะครับ ชมแล้วชอบนะสนใจชิ้นไหนองค์ไหนนะครับพูดคุยสอบถามกันได้นะพี่นะผ่านเบอร์โทรนี้นะครับศูนย์ หก หนึ่ง สี่ สี่ ห้า ห้า ศูนย์ ศูนย์ ศูนย์นะครับศูนย์ หก หนึ่ง สี่ สี่ ห้า ห้า ศูนย์ ศูนย์ ศูนย์นะพี่นะเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันเลยนะครับหรือใครสะดวกสแกน คิว อาร์ Code ไลน์ก็ตามนี้ได้เลยนะฮะ เดี๋ยวเรามาเริ่มรายการแรกกันเลยนะฮะ หกร้อยบาทนะพี่นะรายการที่หนึ่งนะครับเป็นพระสมเด็จนะครับ พระสมเด็จเนื้อขาวสวยๆแบบนี้นะฮะ พระสมเด็จนะพี่นะใส่กรอบสวยๆแบบนี้นะฮะรายการที่หนึ่งนะครับหกร้อยบาท รายการต่อไปนะครับรายการที่สองครับ เป็นพระสมเด็จสีทองนะพี่นะหลังเป็นตาแบบนี้นะครับ พระสมเด็จเนื้อโลหะสีทองนะฮะรายการที่สองนะครับ หกร้อยบาท รายการต่อไปนะครับรายการที่สามครับ เป็นเหรียญหล่อหลวงปู่ศุขนะพี่นะชิ้นนี้นะครับนะจับขอบเงินนะครับเหรียญหล่อหลวงปู่ศุขจับขอบเงินนะฮะ รายการที่สามนะครับหกร้อยบาท รายการต่อไปนะครับรายการที่สี่ครับ เป็นพระปิดตานะฮะ พระปิดตานะครับเนื้อเมกะพัดนะฮะ รายการที่สี่นะครับหกร้อยบาท รายการที่สี่นะครับนะหกร้อยบาทนะครับ รายการต่อไปนะครับรายการที่ห้าครับ เป็นเหรียญหลวงปู่ศุกร์นะฮะ เหรียญหลวงปู่ศุกร์จับขอบเงินโบราณแบบนี้นะพี่นะรายการที่ห้านะครับ รายการที่ห้านะพี่นะหกร้อยบาทนะครับ รายการที่ห้านะครับหกร้อยบาทนะพี่นะสวยๆแบบนี้นะฮะรายการต่อไปนะครับรายการที่หกครับ เป็นเหรียญเจริญพรบนหลวงปู่ทิมนะพี่นะ รายการที่หกนะครับหกร้อยบาท รายการที่หกนะพี่นะหกร้อยบาทนะฮะสวยๆแบบนี้นะพี่นะ รายการต่อไปนะครับรายการที่เจ็ดครับ เป็น <coughs> พระล่วงหลังลังปืนนะพี่นะชิ้นนี้นะครับนะพระล่วงหลังปืนนะครับ องค์นี้ใส่กรอบไม้มาแบบนี้นะพี่นะรายการที่เจ็ดนะครับหกร้อยบาท รายการที่เจ็ดนะฮะหกร้อยบาท รายการต่อไปนะครับรายการที่แปดครับ เป็นเหรียญนะฮะชิ้นนี้นะครับนะเป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะครับ เหรียญหลวงปู่เอี่ยมสีทองนะฮะมาพร้อมกล่องสวยๆแบบนี้นะพี่นะรายการที่แปดนะครับ หกร้อยบาท รายการต่อไปนะครับ รายการที่เก้าครับ เป็นเหรียญนะพี่นะชิ้นนี้นะฮะเป็นเหรียญหลวงพ่อกวยนะครับ เนื้อทองฝาบาทนะฮะ องค์นี้มีจานนะครับนะ รายการที่เก้านะครับหกร้อยบาท รายการต่อไปนะครับรายการที่สิบครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อคูณนะพี่นะชิ้นนี้นะฮะเป็นเหรียญนั่งนะครับหลวงพ่อคูณปีหนึ่งเก้านะฮะรุ่นสร้างบารมีนะครับ รายการที่สิบนะครับหกร้อยบาทนะฮะ รายการที่สิบนะพี่นะสวยๆแบบนี้นะครับหกร้อยบาทนะฮะรายการต่อไปนะครับรายการที่สิบเอ็ดครับ เป็นเหรียญนะฮะเป็นเหรียญนะครับนะปากห่อนะพี่นะชิ้นนี้นะครับขอบเป็นเฟืองแบบนี้นะฮะ รายการที่สิบเอ็ดนะครับหกร้อยบาท รายการต่อไปนะครับรายการที่สิบสองครับ เป็นเหรียญหล่อนะพี่นะชิ้นนี้นะฮะเป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อไปนะฮะ รายการที่สิบสองนะครับหกร้อยบาท รายการที่สิบสองนะครับหกร้อยบาทนะฮะสวยๆแบบนี้นะฮะ รายการต่อไปนะครับรายการที่สิบสามครับ เป็นพระสมเด็จนะฮะชิ้นนี้นะครับนะพระสมเด็จจับขอบเงินนะครับ รายการที่สิบสามนะฮะหกร้อยบาทนะพี่นะสวยๆแบบนี้นะครับ หกร้อยบาทนะพี่นะรายการนี้นะฮะรายการที่สิบสามนะครับรายการต่อไปนะครับรายการที่สิบสี่ครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อโสธรนะฮะ กรอบเงินกรอบสีเงินนะพี่นะ กรอบสีเงินสวยๆแบบนี้นะครับรายการที่สิบสี่นะครับหกร้อยบาท รายการที่สิบสี่นะครับหกร้อยบาท รายการต่อไปนะครับรายการที่สิบห้าครับ เป็นพระปิดตานะพี่นะชิ้นนี้นะฮะปิดตาเมกะพัทนะครับ รายการที่สิบห้านะครับหกร้อยบาท รายการที่สิบห้านะครับหกร้อยบาทนะฮะ รายการต่อไปนะครับรายการที่สิบหกครับ เป็นเหรียญนะฮะชิ้นนี้นะครับนะเหรียญหลวงพ่อกวยนะครับหลังหนุมานเชิญธงนะพี่นะปีสองหนึ่งนะครับ รายการที่สิบหกนะครับหกร้อยบาท รายการที่สิบหกนะครับ หกร้อยบาท รายการต่อไปนะครับรายการที่สิบเจ็ดครับ รายการที่สิบเจ็ดนะฮะเป็นพระปิดตานะพี่นะชิ้นนี้นะครับพระปิดตาหลังแบบนะครับ องค์นี้ลงรักสวยๆเลยนะพี่นะจับขอบมานะครับ รายการที่สิบเจ็ดนะครับหกร้อยบาท รายการต่อไปนะครับรายการที่สิบแปดครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อเงินนะฮะ รายการที่สิบแปดนะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนะพี่นะ มาพร้อมตลับแบบนี้นะครับรายการที่สิบแปดนะฮะหกร้อยบาท รายการต่อไปนะครับรายการที่สิบเก้าครับ เป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะฮะ เหรียญหลวงปู่เอี่ยมหน้ากากทองนะพี่นะชิ้นนี้นะครับ รายการที่สิบเก้านะครับหกร้อยบาท หกร้อยบาทนะพี่นะรายการนี้นะครับรายการต่อไปนะครับรายการที่ยี่สิบครับ เป็นพระปิดตานะฮะพระปิดตาเนื้อผงนะครับรายการที่ยี่สิบนะพี่นะหกร้อยบาท รายการที่ยี่สิบนะฮะ หกร้อยบาท รายการต่อไปนะครับรายการที่ยี่สิบเอ็ดครับ เป็นเหรียญนะครับนะเหรียญหลวงพ่อเกษมนะครับองค์นี้ใส่ตลับมาให้นะ เหรียญหลวงพ่อเกษมนะพี่นะรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะครับ หกร้อยบาท รายการต่อไปนะครับรายการที่ยี่สิบสองครับ เป็นพระขุนแผนนะพี่นะชิ้นนี้นะพระขุนแผนนะครับเนื้อโลหะสีทองสวยๆแบบนี้ครับ รายการที่ยี่สิบสองนะฮะหกร้อยบาท รายการต่อไปนะครับรายการที่ยี่สิบสามครับ เป็นพระเก่งนะฮะชิ้นนี้นะครับนะ รายการที่ยี่สิบสามนะครับ หกร้อยบาทนะพี่นะ รายการต่อไปนะครับรายการที่ยี่สิบสี่ครับ เป็นเสือนะพี่นะชิ้นนี้นะครับแกะเป็นเสือนะครับ รายการที่ยี่สิบสี่นะครับหกร้อยบาท รายการต่อไปนะครับรายการที่ยี่สิบห้าครับ เหรียญหลวงพ่อฉุยนะพี่นะชิ้นนี้นะฮะเหรียญหลวงพ่อฉุยนะครับ รายการที่ยี่สิบห้านะครับหกร้อยบาท รายการต่อไปนะครับรายการที่ยี่สิบหกครับ เป็นพระพุทธชินราชใบเสมานะพี่นะสีทองสวยๆแบบนี้นะครับรายการที่ยี่สิบหกนะครับหกร้อยบาท รายการต่อไปนะครับรายการที่ยี่สิบเจ็ดครับ เป็นเหรียญนะพี่นะชิ้นนี้นะฮะเป็นเหรียญหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนะครับองค์นี้จับขอบเงินเก่าๆโบราณโบราณแบบนี้นะฮะ รายการที่ยี่สิบเจ็ดนะพี่นะสวยๆแบบนี้นะครับหกร้อยบาทนะรายการต่อไปนะครับรายการที่ยี่สิบแปดครับ เป็นพระปิดตาเนื้อเมกะพัดอีกหนึ่งองค์นะพี่นะชิ้นนี้นะครับนะปิดทองด้านหน้านะครับจานยันหลังสวยๆแบบนี้นะฮะ รายการที่ยี่สิบแปดนะครับหกร้อยบาท รายการต่อไปนะครับรายการที่ยี่สิบเก้าครับ เป็นเหรียญพุทธซ้อนนะฮะเหรียญพุทธซ้อนหลวงปู่ทวดนะครับ เหรียญพุทธซ้อนหลวงปู่ทวดปีศูนย์เก้านะฮะใส่ตลับมาพร้อมใช้แบบนี้นะครับ รายการต่อไปนะครับรายการที่สามสิบครับ เป็นพระกิ่งนะพี่นะชิ้นนี้นะฮะเป็นพระกิ่งสีทองนะครับ <coughs> สวยๆแบบนี้นะฮะหกร้อยบาทนะพี่นะ พระกิ่งสีทองสวยๆแบบนี้นะพี่นะรายการที่สามสิบนะครับหกร้อยบาท รายการต่อไปนะครับรายการที่สามสิบเอ็ดครับ ไม่แน่ใจว่าเขาเรียกว่าพระอะไรนะพี่นะอนันตลักขราชหรือเปล่านะฮะ เป็นเนื้อผิวลุ้งๆแบบนี้นะครับรายการที่สามสิบเอ็ดนะครับหกร้อยบาท รายการต่อไปนะครับรายการที่สามสิบสองครับ เป็นพระกิ่งนะฮะ เป็นพระกิ่งเฉลิมพลนะครับสีทองสวยๆแบบนี้นะครับรายการที่สามสิบสองนะครับหกร้อยบาท รายการที่สามสิบสองนะครับหกร้อยบาท รายการต่อไปนะครับรายการที่สามสิบสามครับ เป็น หลวงพ่อสุขนะพี่นะเหรียญหล่อหลวงพ่อสุขนะครับชิ้นนี้มาพร้อมตะกรุดหลวงพ่อสุขด้วยนะฮะ เรียมมาสวยๆแบบนี้นะพี่นะรายการที่สามสิบสามนะครับหกร้อยบาท รายการต่อไปนะครับรายการที่สามสิบสี่ครับ เป็นขุนแผนนะฮะ ขุนแผนกระเบื้องเคลือบนะพี่นะจับขอบสวยๆแบบนี้นะครับรายการที่สามสิบสี่นะครับหกร้อยบาท รายการต่อไปนะครับรายการที่สามสิบห้าครับ เป็นพระท่ากระดานนะพี่นะชิ้นนี้นะฮะมาพร้อมเลี่ยมนะครับ รายการที่สามสิบห้านะครับหกร้อยบาท หกร้อยบาทนะพี่นะรายการนี้นะฮะ จบไปแล้วนะครับนะ อี พี นี้นะครับ อี พี ที่ห้าร้อยสิบเก้านะพี่นะราคาหกร้อยบาททุกองค์ทุกชิ้นเลยนะครับชมแล้วชอบนะฮะสนใจชิ้นไหนองค์ไหนนะครับพูดคุยสอบถามกันได้นะพี่นะผ่านเบอร์โทรนี้นะครับศูนย์หกหนึ่งสี่สี่ห้าห้าศูนย์ศูนย์นะพี่นะศูนย์หกหนึ่งสี่สี่ห้าห้าศูนย์ศูนย์นะพี่นะเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับหรือใครสะดวกสแกน คิว อาร์ Code แอดไลน์ก็ตามนี้ได้เลยนะพี่นะ วันนี้ก็ขอขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมกันสวัสดีครับ